สวัสดีครับอยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับ6ลายชุดที่20นะครับผมชุดนี้นะครับก็ประกอบด้วยนะครับเพลงพรปีใหม่นะครับเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับลายโปงลางแบบที่2นะครับลายเซิ้งดำนานะครับ ยาวพิณลายแห่ลายภูไทยนะครับลายลำเพลินนะครับ แล้วก็ลายอีสานพัดถิ่นนะครับของอาจารย์ป๊อกกี้สินชัยนะครับลายเซิ้งบั้งไฟอาจารย์อาทิตย์กระจ่างศรีนะครับผมมีทั้งหมด6ลายด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่12หน้านะครับรวมหน้าปกนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่าง โน้ตนะครับอันนี้เพลงพรปีใหม่นะครับ ส่วนถ้าอยากฟังตัวอย่างการเล่นนะครับฟังตัวอย่างการเล่นนะครับก็สแกน QR Code ดูได้นะครับดูตัวอย่างการเล่นคลิปสอนซาวซ้อมได้นะครับ หรืออยากได้เป็นไฟล์ PDF นะครับผมก็มีคลิปรีวิวที่เป็นไฟล์ PDF นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง playlist ไว้ข้างล่างนะครับผมก็จะรวมเพลงต่างๆนะครับในเรื่องนี้แล้วก็คลิปสอนนะครับ นะครับ อันนี้นะครับยาวพิณลายแห่ลายภูไทยนะครับลายภูไทยลายลำเพลินนะครับ โน้ตค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ลายอีสานพัดถิ่นนะครับลายอีสานพัดถิ่น นะครับตึ๊ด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 ครับ ลายเซิ้งบั้งไฟนะครับ ทางอาจารย์อาทิตย์กระจ่างศรีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประวัติของผมนะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับเล่มนี้นะครับราคา300 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งนะครับผมเก็บปลายทางนะครับบวกเพิ่มอีก50 บาทนะครับเป็น350นะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0921742399 นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ